ก็สวัสดีทุกๆคนนะวันนี้ผมทัศดีนะวันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุผลว่าทำไม Wehrmacht เขาถึงเป็นชาติที่ เล่นยากนะแต่ว่าการเล่นได้เก่งเนี่ยง่ายมากเลยถ้าเกิดรู้และเข้าใจนะก็เดี๋ยวเรามาจะดูกันนะแน่นอนเลยว่าก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ยเรามาดูเหตุผลกันดีกว่าว่าทำไม Wehrmacht เขาถึงเล่นยากสำหรับมือใหม่หรือคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะอย่างแรกเลยเนี่ยคือตัว Grenadier เขานะซึ่งตัว Grenadier เขาเนี่ย จริงอยู่ที่ว่า Grenadier เนี่ยเป็น mainline infantry ที่มี ดี พี เอส เยอะที่สุด ของ mainline infantry ทั้งห้าตัวเลยคือการที่จะมี damage เยอะกว่าตัว Grenadier ได้เนี่ยก็คือจะต้องเป็นแบบ Rifleman บาร์คู่หรือไม่ก็ Section เป็นคู่อย่างนี้ up ห้าคนอย่างนี้นะเขาถึงจะมี ดี พี เอส สูงกว่า Grenadier ได้ ซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็ต้องสูงด้วยในขณะที่ Grenadier เนี่ยเขาจ่ายแค่หกสิบกระสุนเขาก็ได้ damage ที่เยอะมากแล้วในแต่ทางฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ยคือตัว Rifleman เนี่ยก็บาร์คู่หนึ่งร้อยยี่สิบกระสุนเนาะส่วน Section ก็เป็นคู่เก้าสิบกระสุนกับหนึ่งร้อยห้าสิบ manpower สามพันน้ำมันเนาะในการ up ห้าคน อ่ะแล้วทำไม Wehrmacht ถึงยังมีปัญหาเรื่องทหารราบอีก ทั้งที่มีทหารราบที่ดีที่สุดขนาดนี้ ปัญหามาจากตัว Grenadier เองเลยคือด้วยความที่ Grenadier ไม่เหมือนกับ ตัว Volksgrenadier หรือทหารตัวอื่นเนาะคือ Grenadier เขามีทหารโมเดลเนี่ยอยู่แค่สี่คนทำให้ในการดวลปืนเนี่ยถ้าเกิด อาร์ เอ็น จี ไม่เข้า ข้างเลยคืออยู่ดีๆเปิดมาซัมโบแรก conscript ยิง ยิงไปโดนปุ๊แล้วโมเดล Grenadier drop เลยหรือไม่ก็โดนพวก unit อย่าง sniper หรือ Pathfinder พวกนี้เนี่ย ตัดโมเดลเนี่ย จะทำให้ตัว Grenadier เนี่ย damage ของเขาที่ทำได้เนี่ยหายไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือคนในหน่วยหายไปหนึ่งคนเนาะแล้วถ้าหายไปถึงสองคนเนี่ย Grenadier ก็ถูกบังคับให้ retreat กลับบ้านเลยเพราะหมดประสิทธิภาพในการต่อสู้เนื่องจากคนในหน่วยน้อยเกินไปซึ่งมันแตกต่างจากตัว Volksgrenadier หรือตัวทหารราบตัวอื่นนะในขณะที่ Volksgrenadier เนี่ยเหลือสามคนก็ยังสู้ได้ Rifleman สามคนก็ยังสู้ได้ Section up ห้าคนเนี่ยสามคนก็ยังสู้ได้ conscript สามคนก็ยังสู้ได้แต่ Grenadier ไม่ใช่นะ อืม และทีนี้ จะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงแน่นอนแล้วว่าเราคงจะไม่อยากทอยลูกเต๋าเลิกเสี่ยงดวงกับ อาร์ เอ็น จี ที่ไม่รู้จะผีเข้าหรือผีออกกันตอนไหนนะก็เลยมาตกปัญหาอยู่ที่ปืนกลปัญหาของผู้เล่นใหม่หรือคนที่ยังเล่น Wehrmacht ไม่ชำนาญเลยเนี่ยก็จะมาอยู่ที่ตัวปืนกลนี่แหละด้วยความที่ว่า คนเล่นใหม่หรือคนที่ยังไม่ชำนาญเนาะเขาจะไม่รู้ว่าไอ้เจ้าปืนกลตัวนี้เนี่ย ปืนกลที่ดีที่สุดของเกมเนี่ย เขาควรจะวางตำแหน่งไว้ตรงไหน ในการช่วย support Grenadier นะ เลยมักจะเห็นบ่อยครั้งที่ว่าเขามักจะวางไว้แคมป์ แบบแคมป์ในบ้านแคมป์ในพื้นที่ของตัวเองแล้วปล่อยให้ Grenadier เขาไปดวลปืนหนึ่งหนึ่งกับศัตรูและจบลงที่ความพ่ายแพ้ของ Grenadier หรือไม่ก็เสมออยู่บ่อยครั้ง ซึ่งนั่นยังไม่นับกับกรณีกรณีที่ถูกลุมอีกนะ อ่ะ ก็เป็นปัญหาตรงนี้เนาะ คือ Grenadier มันสู้ด้วยตนเองไม่ค่อยไหวถ้าไม่ขนมาสองหน่วย มันต้องการพึ่งปืนกลนะสั้นๆอ่ะส่วนที่สองเลยเนี่ยก็คือก็ยังคงวนอยู่กับทหารราบเนาะคือทหารราบของ Wehrmacht นะอย่างตัว Panzer Grenadier เนี่ยที่เป็นทหารจู่โจมเนี่ยหรือทางฝั่ง Grenadier เนี่ย ทั้งสองตัวเติมคนแพง คือตัว Grenadier เนี่ยตัวเติมคนอยู่ที่ตัวละสามสิบ Panzer Grenadier เติมคนอยู่ที่สามสิบสี่ทำให้ถ้าเกิดการ ดวลปืนเนี่ย ทางฝั่งสัมพันธ์เขาออก unit ที่มันสามารถตัดโมเดลได้เร็วๆอย่างเช่น กับระเบิดที่ไฟแฟงเนี่ย ที เอ็ม สามสิบห้า ของพวกโซเวียตหรือไม่ก็ที่พวกที่วางโดยทหารช่างการเล่น sniper หรือการเล่น Pathfinder อะไรประมาณนี้เนี่ย ที่ทำให้ทหารทางฝั่ง Wehrmacht เขาโมเดล drop เร็ว แล้ว ถ้า drop มากๆเนี่ย Wehrmacht ก็จะเกิดปัญหาเรื่องเติมคนไม่ทันเลยก็คือ manpower หมดนั่นเองเพราะเนื่องจากปัญหาเรื่องที่เติมคนแพงนั่นเองนะ ทำให้ Wehrmacht การโดนปืน ของ Wehrmacht นี่คือจะต้องระวังเป็นพิเศษเลยคือ เรียกว่า ถ้าเดินพลาดทหารตายตายไม่รู้เรื่องนี่คืออาจจะ manpower หมดไม่รู้ตัวเลยนะเพราะว่า Wehrmacht เขาเป็นชาติที่ทำให้ manpower บีดได้ง่ายมากเลย อ่ะอย่างที่สามเนาะจะเป็นเรื่องของการ recon ซึ่ง unit scout ของ Wehrmacht เนี่ยเรียกว่าความสามารถในการ recon ของ Wehrmacht เนี่ยอยู่ในระดับเลวบัดซบเลยก็พูดได้อย่างตัว Pioneer เนี่ยเขามีระยะมองอยู่ที่สี่สิบสองแต้ม scout car มีระยะมองอยู่ที่ห้าสิบแต้มแล้วก็มีอยู่แค่นั้นจริงๆคือถ้าไม่บึ้ง unit สองตัวนี้เนี่ยคือ Wehrmacht ไม่มีวิธี recon อื่นเลยนอกจากการเอา unit ไปตายนะในขณะที่ทางฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ยอย่างตัว Section เนี่ยเขาก็หนึ่งดาวเนาะเพิ่มระยะมองห้าแต้มเป็นสี่สิบแต้มแล้วก็กระเป๋าแดงก็เพิ่มอีกห้าแต้มเป็นสี่สิบห้าแต้มเนาะ หรือทางฝั่งผู้การอย่าง Pathfinder เนี่ยก็มีระยะมองห้าสิบแต้มซึ่งถ้าเราไม่นับไอตัวที่จากผู้การใช่ไหม ก็ยังมีอย่างส่วนของ Major หนึ่งดาวที่ได้ระยะมองห้าสิบแต้มนะหรือยังเป็นทางฝั่งของคกโซเวียตนะ ที่มี ผู้แสงนะ แน่นอนว่าทางฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ยคือเทียบด้านความสามารถ recon เนี่ยยังไงก็ดีกว่าทางฝั่ง Wehrmacht อยู่แล้วนะ ทำให้ถ้าเกิด Wehrmacht เนี่ยเสีย unit สองตัวนี้ไปหรือทำให้ unit สองตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถขึ้นแนวหน้าได้เนี่ยเรียกว่า Wehrmacht เนี่ยเหลือวิธี recon ก็คือการพึ่ง skill ผู้การอย่างเดียวเลย นะ อืม คาซาดา recon กระ recon กระจอกอ่ะ อ่ะปัญหาที่สี่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของรถถังเนาะคือรถถังของ Wehrmacht เนี่ยเรียกว่ามีระยะยิงกันอยู่แค่ห้าสิบอย่างตัว Panther เนี่ยก็คือระยะยิงห้าสิบนะ StuG ก็ระยะยิงห้าสิบทำให้เวลาเจอ tank destroyer ของทางฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ยมักจะถูก kite อยู่เป็นประจำและถูกบังคับให้ต้อง เอารถถังพวกนี้เนี่ยเข้าไปในระยะยิงศัตรู และยอมรับ damage ก่อนเสมอ ด้วยความที่ระยะยิงเขาสั้นเนาะในขณะที่ฝั่งฝั่ง tank destroyer สัมพันธมิตรเขาระยะยิงถึงหกสิบเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นปัญหาตรงนี้หลักๆเลยคือสี่ข้อ ของทางฝั่ง Wehrmacht นะแล้วอะไรล่ะที่ทำให้ Wehrmacht เขาถึง เมื่อรู้ว่า unit วางตำแหน่งไว้ตรงไหนแล้วทำไมเขาถึงทำให้เล่นง่ายแล้วเป็นชาติที่เก่งนะแน่นอนเลยว่า สำหรับคนที่มีประสบการณ์ แล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาควรจะวางไอ้เจ้าตัว unit เจ้าปัญหาตรงนี้เนี่ยปืนกลเนี่ยไว้อะไรตรงไหนยังไงนะให้มันสามารถทำการ support Grenadier ได้ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ผมโชว์มาแล้ว เราสามารถพบเห็นได้ในห้อง multiplayer ประจำเนาะก็คือการที่ให้ Grenadier ตัวหนึ่งอ่ะยืนยืนหน้า Grenadier ตัวอีกตัวหนึ่งยืนซ้าย Grenadier อีกตัวหนึ่งยืนขวาและให้ปืนกลอยู่ตรงกลางทีนี้ถ้ากรณี Grenadier ตัวไหนจะถูก flank ปืนกลจะถูก flank จากมุมไหนใช่ไหม Grenadier ก็จะเห็นก่อนเมื่อ Grenadier เห็นก่อนใช่ไหม มันจะเป็นเรื่องที่แย่มากเลยที่ทหารทางฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ยถูกบีบบังคับให้ต้องวิ่งชาร์จ Grenadier อย่างตัว Rifleman เลยเนี่ยคือ Rifleman เขามีค่าหลบน้อยเนาะตอนช่วงแรกเนี่ยการวิ่งชาร์จ Grenadier ไปก็เหมือนกับการฆ่าตัวตายเลย section ระยะประชิดการันตีแพ้ Grenadier อยู่แล้ว conscript นี่ก็ไม่ต้องคุยกันระยะประชิดการันตีแพ้ Grenadier อยู่แล้วซึ่งถ้าเกิด ทหารเป็นไรเป็นที่ของสัมพันธมิตรเนี่ยเขาไม่ตัดสินใจวิ่งชาร์จเข้ามาฆ่าปืนกลใช่ไหม ซึ่งการวิ่งชาร์จก็ต้องผ่านหน้า Grenadier ไปเขาไม่ตัดสินใจวิ่งชาร์จเนี่ยเขาเลือกที่ประทับยืนสู้กับ Grenadier เขาจะจบลงด้วยการถูกปืนกลยิงกดหัวเลยและจะเป็นสภาพอย่างนี้วนไปเรื่อยๆจนกว่าปืนกลกระบอกเนี่ยจะถูกถีบกลับบ้านได้ซึ่งในการที่จะถีบกลับบ้านได้เนี่ยก็ต้องผ่านหน้า Grenadier ก่อนทำให้ผู้เล่นฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ยเรียกว่าต้องใช้กำลัง อ่า อาจจะมากกว่า ทางฝั่งเยอรมันทางฝั่งแวร์มัคเขาเนี่ยหนึ่งถึงสองหน่วยเลยก็คือถ้าอย่างตรงนี้เนี่ยมีทหารอยู่สามสี่ตัวใช่ไหมก็อาจจะต้องใช้ทหารประมาณห้าตัวในการเก็บ unit พวกนี้ถึงจะถอน ก้อนนี้ออกจากแนวแนวรบได้อืม นั่นเลยว่าเล่นแวร์มัครับปืนกลยิ่งชีพ และที่สองเลยเนี่ย คือ ความยืดหยุ่นของ tech Wehrmacht เป็นชาติที่เรียกว่ามีความยืดหยุ่น tech สูงมากเลยคือ มันมีทหาร Assault ที่ออกมาได้หลายตัว และเป็น tank tank hunter ด้วยอ่ะมีคกมี snipe มีรถไฟไว้สำหรับเคลียร์คนในเมือง มีรถสองสองที่สามารถ ออกมาเร็วแล้วมีแล้วบองด้วย รถถังก็อย่างเช่นพวกรถถัง tank destroyer ราคาถูกรถถังยิงคนเครื่องบินหรือรถถังยิงรถยิงคน และอย่างบ้านสี่นะ Heavy Panzer Armor เนี่ยก็จะมีรถถังไว้สำหรับระเบิดหัวคนโดยเฉพาะเลยหรือไม่ก็ตัวแท้งประจำทีมอย่าง Panther นะแล้วก็รถจรวดนะด้วยความที่ Wehrmacht เขามี unit ครบเครื่องขนาดนี้เนี่ยทำให้ในหลายๆสถานการณ์ Wehrmacht จะรับมือได้ดีกว่าบ่อยมากอย่างเช่นสถานการณ์ที่เจอแคมป์ใช่ไหม Wehrmacht ก็สามารถมีคกมาแก้ปัญหาได้ในขณะที่ โอ เค ดับเบิลยู คือต้องไปรออีกประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีถึงจะได้ไปสนามมาแก้หรือจะ การเจอพวก AT gun wall หรือแคมป์ แคมป์หนาๆแคมป์เว็บทีมเนี่ย Wehrmacht ก็จะมีจรวดซึ่ง ทางฝั่งอังกฤษไม่มีนะอ่ะด้วยความยืดหยุ่นของ tech ตรงนี้เนี่ยทำให้ Wehrmacht เขามี choice ในการสู้เนี่ยค่อนข้างหลายหลากหลายกว่า เรียกว่าศัตรูจะเดาทางได้ยากมากเลยถ้าเกิดประยุกต์ตรงนี้ได้เพราะว่าด้วยความได้หลากหลายของ tech เนาะทำให้ศัตรูมักจะไม่รู้ว่าเฮ้ยในตาเนี่ยเราจะเล่น sniper หรือตาต่อไปเนี่ยเราจะเล่นตัวสองห้าหนึ่ง Flammenwerfer อ่ะ ประมาณนี้เนาะคือความยืดหยุ่นของ tech แล้วอย่างสุดท้ายเนี่ยคือ Wehrmacht เป็นชาติที่ออกรถถังเร็วที่สุดของเกม คือยังไง แน่นอนเลยว่า ไอ้โพเกเนี่ย ถ้าเกิดคุมเป็นมันสามารถไปเกินกระแทกหน้าบ้านศัตรูได้ง่าย แล้วก็ใช้ ความได้เปรียบของความเร็ว tech ตรงนี้เนี่ย คือในช่วงห้านาทีใช่ไหมสี่ถึงห้านาทีเนี่ย Wehrmacht ขึ้น tech หนึ่งเสร็จ ออกสองสองมา ในช่วงห้านาทีเนี่ยเนี่ยแกเดียจะมีอยู่ประมาณสองหน่วยที่สามารถติด แอล จี สี่สอง ได้ ในขณะที่ทางฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ย เขาเดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บหนึ่งนะ unit มันรกเหลือเกิน เคลียร์แป๊บหนึ่งเคลียร์แป๊บหนึ่ง ปึ๊บอ่ะ อันนี้คือในช่วงห้านาทีแรกเนาะ คือมีแกเดียอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ตัว ปืนกลหนึ่งกระบอก แล้วก็รถหนึ่งคันกับชาติหนึ่งตัวที่กำลังเดินมา อ่ะ แต่ในขณะที่ทางฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ย คือ เขาเพิ่งจะขึ้น tech กันเอง อย่างเช่นถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยเขาจะมี rifleman ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลีย แล้วก็ lieutenant หรือไม่ก็กัปตัน ซึ่ง เขาณตอนเนี้ยคือเขาจะไม่มีอะไรไปสู้สองสองเลย แล้วก็จะถูก Wehrmacht เขากระทืบ ถ้าเป็นอังกฤษก็พอๆกันนะ ก็คือ อ่ะ ก็มีอยู่สาม section แล้วก็ sapper ตัวหนึ่งอ่ะ จะมีอยู่ประมาณนี้ของทางฝั่งอังกฤษ อ่ะ แล้วก็โดนตัวสองสองกระทืบ คือ ด้วยความที่ tech ของ Wehrmacht มันเร็วกว่าเนาะ จุดนี้เนี่ยด้วยความที่ tech ของ Wehrmacht เร็วกว่าเนี่ย คือทำให้ Wehrmacht เขาสามารถเก็ง unit มาทำเกมนำได้ตลอด อย่างตัวสองสองเนี่ย คือสองสองออกมาเร็วสุดนาทีที่สี่ เฉลี่ยอยู่ที่นาทีที่ห้า AT gun สัมพันธมิตรมาอยู่ที่ประมาณนาทีที่เจ็ด หรือบาซูก้าเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณนาทีที่หกถึงนาทีที่เจ็ดนะ ซึ่งทำให้สองสองเนี่ยมีเวลาทำงานถึงถึงสองนาทีเลยทหารราบของทางฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ยอย่างตัว section เนี่ยจะติดเบนก็เฉลี่ยอยู่ที่นาทีที่เจ็ดในในขณะที่ทางฝั่ง แก Wehrmacht เนี่ยแกเดียเนี่ยเขาสามารถติดได้ตั้งแต่ประมาณนาทีที่สี่นาทีที่ห้าแล้ว อ่ะ ซึ่งด้วยความที่ tech เร็วอย่างนี้เนี่ยเลยทำให้ Wehrmacht ค่อนข้างได้เปรียบทางด้าน tech เนาะ เมื่อมี tech เร็วก็ unit เก่งๆมาได้เร็ว แล้วก็กดดันศัตรูได้ง่ายขึ้น เมื่อกดดันศัตรูได้ง่ายขึ้น ก็สามารถเอารถถังรีบมาปิด job ได้เร็วขึ้น อ่ะ tech ถูกเนาะ ซึ่งตัว Wehrmacht เนี่ยเขาสามารถออกรถถังได้เร็วสุดอยู่ที่นาทีที่สิบเนาะจะเหลือก็จะอยู่ประมาณสิบหนึ่งถึงสิบสองอ่ะจะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใช้ความเร็วของ tech ตรงนี้เนี่ย ต่อ ต่อไม้ไปเรื่อยๆอ่ะโดยต้นเกมเนี่ยก็คือปั๊มแกเดียมาถมใส่ ห้าทีสองสอง สองสองทำงานเสร็จปุ๊บมาสิบนาทีก็ Panzer Four มาต่อ รีบจบเกมเร็วก่อนที่ทางฝั่งสัมพันธมิตรจะได้ตั้งตัวแต่ทำถามว่าถ้าเกิดกรณีศัตรูหนังเหนียวแล้วจบไม่ได้ทำไงก็กลับมาเล่นใช้ความยืดหยุ่นของ tech ในการค่อยๆบีบศัตรูไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะก็จะประมาณนี้แล้วสำหรับฝั่งฝั่งของ Wehrmacht นะว่าทำไม Wehrmacht เขาถึงเป็นชาติที่เริ่มต้นการเล่นยากเนาะก็คือมาจากการตำแหน่งวางตำแหน่ง unit ที่ค่อนข้างยากอ่ะ แล้วก็การโดนเอาระยะมองกับเอาระยะยิงได้ง่ายขึ้นนะ แต่เล่น ให้เก่งเนี่ยง่ายมาก เพราะว่าด้วยความที่ Wehrmacht เขา มีความครบเครื่อง มี tech ที่เร็ว อ่ะประมาณนี้นะสรุปให้สั้นๆ ก็เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่ชาติอื่นๆเลยแล้วกันเนาะ เจอกัน part หน้าแล้วกันนะ